ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาการงานอาชีพนะคะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนไปหยิบเล่มแบบฝึกหัดนะคะ เล่มนี้ขึ้นมานะคะ ตามภาพที่ KruMay ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ เล่มการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เมื่อนักเรียนหยิบมาแล้วให้เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ 15 นะคะ เจอหรือยังเอ่ยเมื่อเจอแล้วนะคะให้นักเรียน ลองอ่านคำสั่งไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ นักเรียนระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องว่างตรงนี้นะคะ หน้าข้อความที่เป็นประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธี 4 คะแนน ประโยชน์นะคะ อันไหนไม่ใช่ประโยชน์ไม่ต้อง ระบายสีอันไหนเป็นประโยชน์ให้ระบายสี สตาร์ทตรงนี้เขาบอกว่ามีสารตกค้างเป็นประโยชน์ไหม ประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นประโยชน์ไหมคะ และมาตรงนี้แตกหักง่าย มีกลิ่นเหม็นคาว ปลอดภัยเมื่อใช้งาน สะอาด ปราศจากเชื้อโรค ความสวยงาม แล้วก็สิ้นสุดตรงนี้ ข้อไหนมีประโยชน์ให้ระบายสีในช่อง ตรงนี้มานะคะ อันไหนไม่มีประโยชน์ สมมติว่าอันนี้มีประโยชน์นักเรียนก็ระบายสีใส่ให้เต็มสวยๆเลยนะ เต็มช่องไปเลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำหน้า 15 เสร็จแล้วนักเรียนเปิดไปอีกหน้าที่ 16 หน้าที่ 16อันนี้มันเป็นแบบบันทึกการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียน เราไม่สามารถแบ่งกลุ่มกันได้นะคะ ทีนี้ให้นักเรียนลองล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารที่นักเรียนทานเองในบ้านนะคะ แล้วลองมาบันทึกผลข้างล่างนี้นะคะ ข้อที่1บอกว่าการล้างทำความสะอาดจานชามและช้อนส้อม ผลงานของนักเรียนเป็นอย่างไร นักเรียนไปล้างจานมาเมื่อกี้น่ะ ผลงานของเราเป็นยังไง ดีพอใช้หรือควรปรับปรุง ข้อ 1.2 บอกว่านักเรียนใช้อุปกรณ์ในการทำงานในการล้างได้ถูกวิธีไหม ลองประมวลผลดูนะคะว่าตัวเองทำถูกวิธีไหม หรือให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูให้ว่าเราทำถูกไหมคะ ข้อที่ 2 มาดูข้อที่ 2 การล้างทำความสะอาดแก้วน้ำ เมื่อกี้ล้างถ้วยจานชามไปแล้ว ล้างทำความสะอาดแก้วน้ำ ผลงานของนักเรียนเป็นอย่างไร ดีพอใช้หรือควรปรับปรุง 2.2 นักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำงานได้ถูกวิธีหรือไม่ ถ้าถูกทำเครื่องหมายถูกตรงนี้ ถ้าไม่ถูกก็ทำเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ ให้เลือกช่องใดช่องหนึ่งนะคะ ข้อที่ 3 บอกว่านักเรียนรู้สึกอย่างไรหลังปฏิบัติงานเสร็จ อันแรกบอกว่าภาคภูมิใจมากที่เราทำได้ดีด้วยนะคะ หรือรู้สึกเบื่อหน่าย การช่วยการทำงานบ้านเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายมาก หรือรู้สึกเฉยๆ รู้สึกยังไง บอกคุณครูหน่อยนะคะ แล้วเมื่อนักเรียนเสร็จทั้ง2หน้า ทั้งหน้า 15 และก็หน้า 16 วันนี้มี2หน้านะคะ นักเรียนถ่ายภาพหน้า 15 แล้วก็หน้า 16 ส่งมาให้คุณครู เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ